อยากชนะใจผู้หญิงหรอ งั้นคุณต้องเข้าใจ เจ็ด จุดอ่อนในใจของผู้หญิงที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้าม หนึ่ง คำพูดอ่อนโยน ผู้หญิงไม่ได้ต้องการคนเก่งเสมอไป แต่เธอต้องการคนที่พูดแล้วรู้สึกปลอดภัย สอง การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่นวันเกิดแม่เธอ หรือเมนูโปรดในวันฝนตก มันคือสิ่งที่เธอจำได้ไม่ลืม สาม สายตาที่มองเธอด้วยความชื่นชม ไม่ต้องพูดเยอะ แค่แววตาที่บอกว่า เธอสวยในแบบของเธอ ก็ชนะแล้ว สี่ ความสม่ำเสมอ ผู้หญิงไม่ชอบความหวือหวาชั่วคราว แต่ชอบคนที่อยู่กับเธอทุกวัน แม้ในเรื่องเล็กน้อย ห้า การยอมรับในตัวตนของเธอ ไม่พยายามเปลี่ยน ไม่เปรียบเทียบ แต่รักในแบบที่เธอเป็น หก น้ำเสียงอบอุ่นเวลาพูดด้วย มันทำให้เธอรู้สึกว่า เธอสำคัญ ไม่ใช่แค่คนคุย เจ็ด ความกล้าแสดงออกถึงความรัก ไม่ใช่ต่อหน้าคนอื่น แต่ตอนที่ไม่มีใครอยู่เลยต่างหากที่เธอจำได้ทั้งชีวิต เพราะผู้หญิงไม่ได้ต้องการแค่คนหล่อ แต่ต้องการคนที่มองเห็นหัวใจเธอจริงๆ